ที่กระแสบูมที่สุด เดินทางมาจนถึงวันนี้ทุกอย่างมันผ่านการตกผลึกแล้ว ก็มีการตก เขาเรียกว่าตกผลึกจนเป็นธรรมเนียบรุ่นในการเล่นว่าในการเล่นเนี่ย ไม่ได้สเปะสปะละเหมือนเมื่อก่อนถูกไหมรุ่นของการเล่นก็มีการบัญญัติรุ่นที่เล่นอย่างชัดเจนที่มีพิธีดีชัดเจนนะ อ่าก็ แบ่งเป็นสายในการเล่นละสายหลักๆที่เราต้องพูดถึงก็คือสายของทางศาลหลักเมืองถูกไหม สายของพระเครื่องที่เป็นศาลหลักเมืองก็จะเป็น สุริยันจันทราแว่นเล็กแว่นใหญ่ หรือว่าองค์พ่อจตุคามปีสามสิบรุ่นแรก ที่เป็นเนื้อผงนะครับรวมกระทั่งถึงเหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นสแตมนะครับที่ข้างมียันสแตมมีหูนะครับ รวมแม้กระทั่งไปถึง พังพระการรุ่นแรกที่สร้างขึ้นในปีสามสิบสองนะครับก็อยู่ในสายหลักเมืองเหรียญพังพระการเนื้อนวโลหะเนื้อทองคำ นะครับเนื้อเงิน